สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนการ เชื่อมต่อเครือข่ายแบบ จำลองนะครับ โปรแกรมที่ผมใช้ครับคือโปรแกรม Cisco Packet นะครับ นี่ตัวนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ จะขึ้น เป็นรูปคน 5 คนนะครับ แล้วก็ มีตาโลโก้ของ โปรแกรมนะครับ โอเคครับพอขึ้นหน้าโปรแกรมมานะครับ ก็จะเป็น ที่ว่างๆครับ ให้สำหรับวาง การเชื่อมต่อเครือข่ายต่างๆครับ ก็เราจะเชื่อมต่อก็จะใช้คอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์กดเนี่ยครับที่เป็นรูปคอมพิวเตอร์ตรงนี้ มีหลายๆอย่างมีคอมพิวเตอร์มี เราเตอร์สวิตช์ hub ก็สายต่างๆครับ สายก็จะเป็นรูปสายฟ้าสีส้มๆคอมพิวเตอร์แล้วก็ลากลงมาเลยครับ แล้วกดที่คอมพิวเตอร์ PC เครื่องแรกเนี่ยครับ ก็ลากลงปุ๊บจะได้คอมพิวเตอร์1เครื่องนะครับ การเชื่อมต่ออย่างนี้เดี๋ยวผมจะใช้คอมพิวเตอร์ถึง3เครื่องนะครับ นี่ครับแล้วก็ลากลงมาให้ครบ3เครื่อง ตัวกลางในการเชื่อมต่อครับเราต้องใช้ สวิตช์นะครับในการเชื่อมต่อถึงจะเชื่อมต่อกันได้ครับ แล้วก็ จะมี hub อีกหนึ่งตัวครับนี่สวิตช์ก่อน ไม่ใช้ได้ ไม่ใช่ hub ครับขอโทษครับ ก็จะมีสายครับ สาย การเชื่อมต่อระหว่างคอมกับสวิตช์นะครับ ก็จะเป็นสาย UTP ครับ สาย copper แบบตรงนะครับ แบบตรงจะไม่มีจุดๆเนี่ยแบบไขว้แบบจะเป็นสายชนิดเดียวกันนะครับ แต่เข้าหัวกันคนละแบบ แต่ที่เราใช้จะต้องเป็นแบบตรงนะครับ เข้าหัวแบบตรงนี่แบบไขว้ไม่ได้ใช้ครับแบบไขว้ ตรงกดคลิกเข้าไปปุ๊บ คลิกที่คอมพิวเตอร์ครับ มันก็จะขึ้นพอร์ตขึ้นมา คอมพิวเตอร์จะมี2พอร์ตก็มี พอร์ต RS 232นะครับ กับพอร์ต Fast Ethernet นะครับ0เราใช้พอร์ต Fast Ethernet นะครับ กดเข้าไป ปุ๊บแล้วเราก็ลากเชื่อมต่อที่สวิตช์นะครับ จากนั้นเรามาดูพอร์ตของสวิตช์นะครับ พอร์ตของสวิตช์มี 24 พอร์ตนะครับ เราใช้พอร์ตแรกเพื่อการไม่งงครับ ใช้พอร์ต Fast Ethernet ไม่ใช่พอร์ตคอนโซลนะครับ ใช้พอร์ต Fast Ethernet 0/1ครับ กดเข้าไปปุ๊บ ทำงี้ครับทุกเครื่องนะครับ Fast Ethernet ทำไล่ลำดับลงมาจะเป็น Fast Ethernet 0/2ครับทำทุกเครื่องให้เชื่อมต่อกัน เพราะสวิตช์เนี่ยมี เป็นตัวกลางของการเชื่อมต่อนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ จะได้ นะครับมี2มี3มี1ครับผมสลับกันนั่นเอง โอเคครับ จากนั้นครับเราจะมาตั้งเลขหมายเลข IP address กันนะครับ เรากดคลิกเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็เข้าไปที่ desktop นะครับ desktop แล้วก็กดเข้าไปที่ IP configuration นะครับ กดเข้าไปที่มีเลข 106 ครับเรามาตั้ง IP address กันนะครับ อยู่ในช่อง IP address ครับให้กรอก แล้วก็ตั้งเลย 192.168.1.1 นะครับ ตัวหลังนี่ตัวเลขหนึ่งก่อนนะครับ เลขหนึ่งตัวนี้ครับ ก็จะแปลว่าวงแลนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเครื่องที่หนึ่งในวงแลนที่หนึ่งครับ กดที่ subnet mask มันจะขึ้นให้เองอัตโนมัติครับ เราก็ตั้งให้ทุกเครื่องเลยครับ กดเข้าไป 192.168.1.2 ตัวนี้เป็นจุดสองนะเป็นเครื่องที่สองก็จะเป็นจุดสองโอเคครับ เรากากบาทนะครับ เหมือนกันครับ ตามไล่ลำดับมาจะได้ไม่งง 9 2 6 8.1.3 นะครับ กดที่ subnet mask ก็จะขึ้นในอัตโนมัตินะครับ โอเคครับ จากนั้นเราลอง ทดสอบการเชื่อมต่อดูนะครับ ผมจะทดสอบการเชื่อมต่อ คอมพิวเตอร์เครื่องที่หนึ่งนะครับ เรากดคลิกเข้าไปหนึ่งทีแล้วเข้าที่ desktop ครับ แล้วเข้าที่คำว่า command นะครับ ที่มีคำว่า run อยู่ตรงรูปครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นหน้า command line สีดำขึ้นมาครับ เราใช้คำสั่ง ping ครับในการทดสอบการเชื่อมต่อครับ พิมพ์นะครับ ping เป็นวรรคครับ แล้วก็ ใส่หมายเลข IP address ปลายทางครับ ก็คือ 192.168.1.3 ก็คือเราต้องการจะ ทดสอบ สัญญาณครับ จากเครื่องที่ 1 ไปถึงเครื่องที่ 3 ว่าจะส่งข้อมูลถึงกันได้ไหมครับ เราลอง อันนี้เราก็ใส่ หมายเลข IP address ครับ เรากด enter ดู โอเคครับ มันขึ้นคำว่า reply นะครับ แปลว่า เชื่อมต่อได้นะครับ โอเคครับ เรามาลอง ดูว่าตัวที่ 2 กันนะครับ ว่าเราจะเชื่อมต่อกันได้ไหม2โอเคครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ได้ แต่ครั้งนี้ผม จะลองตั้ง VLAN ให้ทั้ง 3 เครื่องนี้ดู ก็คือ VLAN ก็คือการ ระบุนะครับ ว่าอนุญาตใช้สัญญาณหรือเปล่า หรือว่าส่งข้อมูลหากันได้ไหม ก็คือถ้าสมมติ ผมจะให้เครื่อง 1 กับเครื่อง2เนี่ยเชื่อมต่อกันได้ แต่เครื่อง 3 เนี่ยเชื่อมต่อเครื่อง 1 กับเครื่อง 2 ไม่ได้ครับ ก็คือผมจะตั้ง VLAN 2ของ 2 เครื่องนี้มา 1 VLAN แล้วก็ VLAN อีกเครื่องนี้อีก 1 VLAN นะครับ เพราะว่า 2 VLAN เนี่ยจะเชื่อมต่อกันไม่ได้ แล้วก็ สวิตช์เนี่ย ใช้แค่ตัวเดียวพอ ถ้าเป็นปกติเนี่ยจะใช้ สวิตช์หนึ่งตัวเนี่ยเชื่อมต่อกันได้ครับ แต่นี่ผมจะทำให้สวิตช์หนึ่งตัว เชื่อมต่อกันได้2 VLAN ก็คือ VLAN ที่ 1 ก็คือ 2 ตัวนี้ กับ VLAN ที่ 2 ก็คือตัวนี้ ครับ เรามาทำกันเลยครับ ถ้าจะตั้ง VLAN ต้องใช้แล็ปท็อปนะครับ ใช้โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง ลากมันลงมาเลยครับ อยู่ที่ช่องของคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับของข้างกัน แล้วก็สายครับ สายเราจะใช้สาย คอนโซลนะครับ คลิกเข้าไปที่สายคอนโซลเลย ก็กดที่แล็ปท็อปเลยครับปุ๊บ มันจะขึ้น2 พอร์ต แต่ถ้าใช้สายคอนโซลเราจะใช้พอร์ตของ RS 232 นะครับ กดเข้าไปเลยปุ๊บ มันก็จะเชื่อมได้ อันนี้ก็ใช้สายคอนโซลเช่นเดียวกันครับ โอเค ตอนเราเชื่อมต่อกันได้แล้ว เราจะมา ตั้งชื่อ VLAN กันก่อนครับ VLAN เนี่ยจะต้องตั้งชื่อก่อนถึงจะเข้าไปได้ ก็คือเราต้องตั้ง VLAN ให้สวิตช์ก่อนว่าเราจะใช้พอร์ตไหนอยู่พอร์ตไหนบ้าง โอเค กดเข้าไปที่แล็ปท็อปครับปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาแล็ปท็อปนี้ต้องตั้ง IP address ไม่ต้อง เรากดเข้าไปที่ desktop ครับ แล้วเข้าไปที่ terminal นะครับ ที่มีรูปมากกว่าอยู่ตรงจอนะครับ กดเข้าไป ก็จะขึ้น terminal configuration นะครับ กดโอเคครับ จะขึ้นหน้า terminal ขึ้นมานะครับ ในคำสั่งแรกนะครับ ในการเข้ามาใน config เราต้องผ่านคำสั่งของ enable ก่อนครับเราพิมพ์เลย ena ใช้คำว่า ena ก็ได้ครับ จะเป็นคำย่อของคำว่า enable เนี่ยครับ กดแท็บมันก็จะขึ้นคำเต็มแล้วก็กด enter โอเค ก็จะเข้าในโหมด enable นะครับ แล้วต่อไปเราต้องการจะ config switch ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเข้าโหมด config ก่อน confige เฮ้ย fig เว้นวรรค ตัว t term ครับ เรากดแท็บก็ได้ครับปุ๊บมันก็จะขึ้นมา terminal นะครับ โอเค เรากด enter ได้เลยครับ มันก็จะเข้าในโหมด config ให้เราแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราต้องการจะทำอะไรครับ เราต้องการจะตั้งชื่อ VLAN ใช่ไหมครับ แล้วก็ พิมพ์เข้าไปพิมพ์คำว่า VLAN ก่อนครับ V L A VLAN เสร็จปุ๊บ VLAN ที่2ครับทำไมผมถึงทำ VLAN 2ก็คือถ้าเป็น VLAN แรก VLAN ที่1นะครับ มันจะเป็นของ เป็นค่า default นะครับ จะเป็นของทุกพอร์ตใน switch นะครับ แต่ถ้าสมมุติเราอยากจะแยกก็คือเราต้องตั้ง VLAN ที่2ขึ้นมา VLAN 1จะเป็นของ default แล้วก็กด enter เลยครับ ผมสังเกตครับข้างหลังเนี่ย พอกดปุ๊บสังเกตข้างหลังมันจะมีคำว่า VLAN เพิ่มมาแปลว่าเราเข้าไปในโหมดของการ config VLAN แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อครับให้ VLAN 2นี่ชื่ออะไร name เว้นวรรคผมให้เป็นชื่อ top แล้วกันนะครับ top 1 โอเคครับ กด enter ได้เลยครับ name แล้วก็ top 1 ปุ๊บ ต่อไปครับ เราจะสร้าง VLAN นี่เราไม่จำเป็นต้องออกเลยนะครับ เรากดขึ้นปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือนเป็นประวัติอยู่ข้างบนครับเห็นไหมครับ เราต้องการจะสร้างอีก VLAN หนึ่งก็คือ VLAN ที่ 3 ใช่ไหมแล้วก็ลบ VLAN 2ทิ้งไป แล้วก็ลบเพิ่ม VLAN 3เข้ามาปุ๊บเสร็จแล้วกด enter นะครับถึงเราตั้งชื่อครับ ผมให้เป็นชื่อ top 2 นะครับนึ่งกด enter ได้เลยครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะได้ VLAN มา 2 VLAN แล้วครับ ชื่อ top 1 กับ top 2 คือ VLAN ที่ 2 กับ VLAN ที่ 3 โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าเราทำสำเร็จไหม เราออกครับถอยหลังก็คือเข้าไปในโหมด config ธรรมดาครับ เราก็ต้องใช้คำสั่ง exit นะครับ exit ถอยหลังนะครับ อีกทีนะครับ โอเค enter สองครั้งนะครับ ก็จะเข้ามาโหมด enable นะครับ เรามาทดสอบดูดีกว่าว่าเราทำได้ไหม เราก็เขียนต้องการจะโชว์ข้อมูลของ VLAN นะครับ เราก็เขียนเลย show โอเค show VLAN นะครับ โอเค เสร็จแล้วกด enter เลยนะครับ โอเค มันก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับ นี่ครับ VLAN ที่ 1 ครับ default เห็นไหมครับ จะเป็น default จะเป็นของทุกพอร์ตเลยที่เราใช้ปุ๊บ แต่นี่ VLAN ที่ 2 ครับ top 1 นี่เราได้สร้างขึ้นมา ก็คือยังไม่มีอะไร ยังไม่มีพอร์ตอะไรที่ยังอยู่นะครับ เรายังไม่ได้ตั้ง โอเคครับ แล้วก็กด enter ลงมาครับ ให้มันครบ ไม่ต้องสนใจข้างบน โอเค ก็คือเราต้องการจะให้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้มาใส่ VLAN ก็คือสองตัวหน้าเนี่ยสองตัว ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเนี่ยครับเราจะให้ไปอยู่ VLAN ที่หนึ่งแล้วตัวที่สามเนี่ยเราจะให้ไปอยู่ VLAN ที่สองที่เราสร้างขึ้นมานะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ก็คือเราต้องตั้งต้องเข้าไปในโหมด config ก่อนนะ conf t enter ครับ โอเค เข้ามาแล้วในโหมด config จากนั้นเราต้องเข้าไปในโหมด config ของ port ใน switch นะครับ เราออกมาดูกันว่าตัวแรกเนี่ยคอมพิวเตอร์ตัวแรกเนี่ยเราใช้พอร์ตอะไร เราจี้เข้าไปเบาๆไม่ต้องคลิกครับ ที่ตรงจุดเขียว เราก็จะเห็นมันขึ้นมาครับว่าเป็นพอร์ต Fast Ethernet 0/1 นะครับ โอเค 0/1 ตัวนี้เป็น 0/1 ครับ ตัวนี้เป็น 0/2 ครับ ตัวนี้เป็น 0/3 หรือเปล่าโอเคครับ ก็เรียงกันเลยครับหนึ่งสองสามโอเค เราก็มาสร้างกัน โอเค เราต้องเข้าทีละอันจะได้ไม่งง Interface Fast Ethernet ก็คือเรากดตัวย่อไปปุ๊บ แล้วกดแท็บมันก็จะขึ้นมาเต็มนะครับ 0/1 นะครับ ตัวแรกเราก็กด enter ไปปุ๊บ มันก็จะเข้า config ของ port interface ให้นะครับ จากนั้นเราทำการเชื่อมต่อสวิตช์กับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วเราก็จะมาจัดมันให้อยู่ VLAN ไหนกัน โอเค พิมพ์ switch ครับ switch port mode นะครับ แล้วก็ switch port mode access นะครับ โอเค switch port mode access ก็คือเนี่ยผมกดตัวย่อใช่ไหมครับ กดตัวย่อปุ๊บมันก็จะขึ้นแล้วก็กดแท็บมันก็จะขึ้นมาแบบเต็มให้เราเลย โอเค ทีนี้เราก็กด enter ครับปุ๊บ switch port mode access จากนั้นเรากดขึ้นก็ได้ครับ มันจะเป็นประวัติเก่าขึ้นมาปุ๊บเราลบคำว่าโหมดทิ้งไป คือจากนี้คือการเราจะกำหนดนะครับ VLAN ให้มัน ก็คือ switch port access แล้วก็ VLAN เราต้องการให้มันอยู่ VLAN ที่2นะเราก็พิมพ์เลย VLAN ที่ 2 VLAN ที่ 2 นะครับ โอเค ก็คือตัวแรกกับตัวแรกกับตัวที่ 2 เนี่ย คอมพิวเตอร์เครื่องแรก คอมพิวเตอร์เครื่อง2เนี่ย เราจะให้อยู่ VLAN ที่ 2 คืออันนี้ก็คือเครื่องแรกให้อยู่ VLAN ที่ 2 ก็กด enter ไปปุ๊บ เสร็จแล้วเราพิมพ์คำว่า no shutdown ครับเพื่อให้โปรแกรมมันหยุดทำงานครับโอเค enter ครับ จากนั้นพอหยุดมันเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็ย้อนกลับไปที่โหมด config ธรรมดาครับ exit ครับปุ๊บก็จะเข้าโหมด config ธรรมดาแล้วแล้วสังเกตได้ว่าตรงเนี้ยมันจะขึ้นสีส้มๆคือการเชื่อมต่อครับกำลังเชื่อมต่อแล้วก็จะรู้จักกับการเปลี่ยน VLAN นะครับ จากนั้นเราก็เครื่องที่ 2 เลยครับ กดขึ้นครับ มันจะมีประวัติเก่าเราจะได้เปลี่ยนต้องเปลี่ยนเยอะ ก็คือตัวที่ 2 ก็คือ Interface Fast Ethernet 0/2 ใช่ไหมครับ 0/2 ก็คือเปลี่ยนเป็นเลข 2 แล้วกด Enter ปุ๊บก็จะขึ้นเข้าเหมือนเดิมครับ เข้าในโหมด แล้วเราก็เลือก Switch Port Mode Access นะครับ Enter ไปปุ๊บ เราต้องการให้อยู่ VLAN ที่เท่าไหร่ครับ แล้วก็ดูโอเค เราให้อยู่ VLAN ที่ 2 เราก็กด Enter ได้เลยครับ เพราะมันอันเก่ามันเป็น 2 อยู่แล้ว อยู่ใน VLAN เดียวกัน โอเค Enter ครับ แล้วก็ no shutdown ครับ Enter ครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็ exit ออกครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวที่ 3 ก็คือตัวนี้ เราจะมาพิมพ์เข้ากันนะครับ ตัวที่ 3 ก็คือต้องใช้ Interface Fast Ethernet 3 นะครับ0/3 Enter ครับ จากนั้นเรา switch เหมือนเดิมครับ switch mode access แต่เราตัวนี้เราจะให้มันไปอยู่ที่ VLAN ที่ 3 นะครับ ก็คือ top 2 นะครับ เราจะเปลี่ยนตรงนี้ตัวอื่นเนี่ย เราต้องการให้อยู่ VLAN ที่ 2 แล้วก็ใช้ 2 ครับ แต่อันนี้เป็น 3 เราต้องเปลี่ยนเป็น switch port access VLAN 3 นะครับ เป็น VLAN 3 โอเค แล้วก็กด enter ครับ มันก็จะเข้ามาเหมือนเดิมว่าเหมือนกันหมด แล้วก็ no shutdown ครับ enter ปุ๊บโอเคครับ จากนั้น exit ออกดูครับ เราจะมาดูความสำเร็จของเราได้มาโอเคครับ ก็จะเข้าหน้าของโหมด enable เราก็ลองโชว์ดูครับ แล้วก็โชว์ดูโชว์ VLAN นะครับ กด enter ได้เลยปุ๊บมันก็จะดูเห็นไหมครับ VLAN ที่ 2 top 1 top 1 อาจจะก็จะมีเครื่องที่มีพอร์ต1 0/1 กับพอร์ต0/2 ครับ VLAN ที่ 3 ก็จะมีตัวเดียวก็คือหมายถึงตัวนี้คืออยู่ VLAN ที่ 2 top 1 ตัวนี้คืออยู่ VLAN ที่ 3 top 2 นะครับ ตัวเดียว โอเค เราจะมาดูกันว่ามันจะเชื่อมต่อกันได้ไหมโอเคครับ งั้นปิดได้เลยครับ เรียบร้อยแล้ว การ config จากนั้นเรากดเข้าไปที่ PC ตัวที่ 1 ก็ได้ครับ ตัวไหนก็ได้ จากนั้นมันก็จะเข้าที่ Desktop เรากดคำว่า Command ครับ เราจะมาทดสอบว่าการเชื่อมต่อได้เหมือนเดิมไหม เรามาทดสอบ 1 กับ 2 ก่อนว่าจะทดสอบกันได้ไหมก็คือเนี่ยครับ ping 192.168.1.2 ก็คือการเชื่อมต่อระหว่างเครื่องที่ 1 กับเครื่องที่ 2 ครับเดี๋ยวดูครับจะเชื่อมต่อกันได้ไหมโอเคเห็นไหมครับ มันขึ้นคำว่า reply from แปลว่าเชื่อมต่อได้แต่เราลองมาดูซิว่ากับ 3 เนี่ยจะได้ไหม กับเครื่องที่ 1 กับเครื่องที่ 3 เพราะว่าเครื่องที่ 3 เนี่ยเราแยก VLAN ไปแล้วใช่ไหมครับ แยก VLAN ไปแล้ว มันก็ต้องเชื่อมต่อไม่ได้ถึงจะถูกต้อง ถ้าเชื่อมต่อได้แปลว่าผิดลองกด enter ดูรอสักครู่ครับโอเคครับ เห็นไหมมันจะขึ้นต่างอย่างนี้ก็เพราะว่ามันเชื่อมต่อไม่ได้แล้ว เราแยกทำการแยก VLAN ไปแล้วเพราะว่าเราเนี่ยทำแยก VLAN ไปแล้วมันก็จะขึ้นคำว่า request time out นะครับ ก็คือจะเชื่อมต่อกันไม่ได้แล้ว ตัวนี้ก็เหมือนแยกสวิตช์ไปเลยครับ เหมือนใช้คนละสวิตช์แต่จริงๆแล้วเราใช้สวิตช์ตัวเดียวกัน ก็คือเหมือนแยกกันไปเลย ก็เราลองมาดูตัวกาบาทไปแล้ว เรามาดูตัวที่นี่ก็ได้ครับ ตัวที่3 ping จะ ping มาจะทำการทดสอบมาหาตัวหนึ่งก็คือใช้มา ping ping 192.168.1.1 โอเคเราก็จะ ping มาที่ตัวแรกครับ enter ปุ๊บ เห็นไหมครับมาสักพักนะครับ เนี่ยครับก็จะขึ้นคำว่า request arm out เพราะว่า เนี่ยตัวที่3เนี่ยครับ จะเป็นการแยก VLAN ไปแล้วครับ จะเหมือนย้ายบ้านมาเลย ไม่ได้รู้จักกันเลยครับ ครับผม ถ้าเพื่อนอาจจะอยากเปิดบริษัทหรืออะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องใช้สวิตช์หลายตัวครับ เราใช้กัน อันนี้เอา ถ้าสมมติอยากจะลองเพิ่มสวิตช์ดูก็ นี่ครับ ก็เอามาวางปุ๊บ แล้วก็ต่อกัน แต่ต้องใช้สายแบบไขว้นะครับ แบบไขว้คืออะไร copper มีจุดๆอย่างเงี้ยครับ ก็เชื่อมได้ เนี่ย Fast Ethernet ครับ ก็เชื่อมปกติปุ๊บ แต่ใช้คำสั่งเนี่ย เปลี่ยน จาก switchport mode access จะเป็น switchport mode trunk นะครับ เขียนตัว T อย่างเดียวครับ แล้วกด tab มันก็จะขึ้นมาให้เรียบร้อยเลย ก็จะทำให้2ตัวนี้เชื่อมต่อกัน แต่อย่างหนึ่งคืออย่าลืมครับ ถ้าสมมุติจะเอาสวิตช์เชื่อมต่อกันเนี่ย เราจะต้องตั้งชื่อให้เหมือนกันทั้ง2สวิตช์ถึงจะเชื่อมต่อกันได้ ถ้าไม่เหมือนกันเราจะ เชื่อมต่อกันไม่ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นการสอนการเชื่อมต่อเครือข่ายเบื้องต้นนะครับ ในระบบ VLAN นะครับ ให้เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องขึ้นไปนะครับ แล้วก็แยกการแยก VLAN ให้เป็นหมวดหมู่ครับ จะได้ ไม่เปลือง เครื่องของ Switch นะครับ ถ้า เราใช้ในเครื่องน้อยๆแล้ว ต้องการจะแยกไม่ให้ เชื่อมต่อกันได้ หรือว่าส่งข้อมูลผ่านกันได้เนี่ย เราจะต้องประหยัด สวิตช์นะครับ ก็ใช้อย่างนี้ได้ VLAN โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ